สบายดีพี่น้อง เข้าป่าอีกแล้วรอบสองมื้อนี้ มาลุ้นกันต่อไปว่าสิได้ส่ำใดเห็ด เพราะหัดดอกใหญ่ดีเนาะ เพราะเห็ดปวกบานสามสี่ดอก
บ่มีดอกสูง บ่มีลูก บ่มีเต้า
มันออกบ่หลายพี่น้องเอ้ย แล้วก็ออกบ่หนาอุ้ม ออกบ่ถี่ 10 20 หม่องออกอยู่หม่องหนึ่งประมาณนี้
ดอกเดียวโคโล
บานงาม แกงก็แซ่บจะได้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เออ เดี๋ยวไปเอาดอกจูมก่อนหมู่เลยไป เดี๋ยวไปขุดเอาดอกจูมมันเนาะ ไปไปไป นี่พี่น้อง ป้า กำลังถ่วงสี่ดอกมันได้มาพี่ เห็ดลับเสือบลับซาบอยู่พี่น้องผู้ นี่ดอกโอ้โห มื้อวานนี่เขาเจ้าเขี่ย เห็นบ่ฮอยเขาเขี่ย มันขึ้นไวอีหลีซะนี่ เขาเจ้ามาเมื่อวาน มื้อนี้เขาเจ้ายังบ่เข้าพี่น้อง ป้า มาเบิ่งมันเห็ดลับซาบนี่ เออ ป้า คิดว่าสี่ดอกนะ บัดแนมมาพี่ลับซาบ หลายเติบได้นี่ เออ มันบุขึ้นมาแล้วมันใหญ่แล้วเนาะนี่ แต่พ่อเขาเจ้าจังบ่เห็นหวาน ป้า พี่น้อง คิดว่าบ่หมานก็หมานเซย
ยายเพ็ญกับยายหอด
ไผ นี่ เขาเจ้าย่างกายไปกินนี่พี่น้องเอ้ย ได้จังว่าบ่เห็นเห็ดขาวอยู่เนาะ นี่แหละคาดมันสิได้
เฮาเด้
คาดมันสิได้
แม่น เพิ่นจ่งไว้ให้เฮา
คนเลาะซนแซวกันอยู่ ผู้ชายก็กายไปกินนี่ มาสับเห็ดก่อนทุกคนเลย
เห็ดปวกบานพี่น้อง บานก็เอา มันแข็งเลย เอามานึ่ง เอามาเฮ็ดกิน ไปเดี๋ยวสิออกสี่ดอกนะ ยิบเห็นสี่ดอก คนแซวๆ ด้วยนะป่า เอิ้นมาแซวๆ อยู่
คนกายไปกินนี่ผู้ชายจากไผ
หาเพี้ยนใช่ด้วยนะผู้ชาย
เขาหาเพี้ยนกว่าเฮาอีกได้ ค่อยๆ ไป เฮาไปจังขลุกขลน
เขี่ยเอาเด้อพี่น้อง
หมานนี่แหละพี่น้อง คาดสิได้ คนกายไปซนแซวอยู่ เขาก็บ่มาเข้าในนี่ มันก็กลายเป็นของเฮา
มื้ออื่นก็สิมีตัวบานหลายเลยสิแม่น
มารอบสองเลยนี่พี่น้อง คือสิซองลบอันนี้แหละมันได้เสย <laughs> บักสีหมอง มดแดงครบมัน
เลาะทั่วเบิดแล้วก็หายห่วงดอก
เออ
ดึงเอา
สับเป็น สับเป็นดึงพี่น้องเบิ่งกันสะออน ทุกคน
อยู่บ้านนอกปีหน้านี่
เห็ด เห็ด
ได้เห็ดส้มแล้วเด้
พอดีแซ่บเด้อดอกแบบนี้เด้อ นี่ค่ะ ฉันก็ลืมนะ มื้ออื่นให้มีแต่โตบานนะ มื้อนี้หายูบเสียดายแล้วค่ะ เฮาบ่มามื้อนี้หาได้
นี่ดอกคนเห็น
เออ เจ้าพวกก็เจ้ากายไปเซล
เห็นมีบ้านนี่เขาเห็นโล่นอื่น
เจ้าก็เจ้ากายไปเซล
แล้วคืออีกมันเขี่ยไปถึงหมู่
แม่น อันนี้ก็มื้อวานนี่ก็เจ้ามาเขี่ยนี่ ดินมันเริ่มแห้งเลยพี่น้อง
บางทีเฮาสิจื้ออยู่
ดินมันเริ่มแห้งแล้วนี่ กินแซ่บแท้เด้อดอกแบบนี้ อันนี้
หลายเติบเลยนะคะ
รวมกันก็หลายเติบเลย ตอนแรกคิดว่ามีแต่สี่ดอกอันนั้น เบิ่งหนึ่งเนาะ
มีของเห็นเนาะ
ว้า งาม คำมื้ออื่นนี่ยุบได้ มื้ออื่นขี้ร้ายไปแล้วหนึ่งเลยพี่น้อง แต่ดอกงามๆ พวก บักซีหมอก สังเกตน้ำตามห้วย ฝนตกแฮงเถื่อเดียว ตามไสมันก็บกบ่เลยพี่น้อง จะลุกบักเลิกๆ นี่ได้นะบักซีหมอกค่ะ เห็นแล้วก็ไปไต่อีตนกินนี่เลียกินขี้ดินแบบน้ำมันแห้งเบิดหั้นนะ เลยยินน้ำให้กิน กินอิ่มแล้วมันไปนอนเล่นนะ สังเกตตามห้วยตามหยังก็บ่ได้มีน้ำ เห็นบ่แห้งเบิดนี่ มากินน้ำแห้งมันเลียกิน บ่อนน้ำแห้ง เอาน้ำให้เพิ่นกินนำ บักกี้นี่จักเห็นหมาผู้ใด มานำผู้เจ้า สงสัยผู้เจ้าบ่ได้เอาน้ำให้กิน นั่งเซาเมื่อยอ้าปากโตโซอยู่ แต่ว่ามันบ่ให้เฮาใกล้ดอกเนาะ เพราะว่ามันบ่คุ้นเคยกับเฮานะ แต่อีตนเบิ่งมันคือสิเมื่อยหิวน้ำแฮงนะ ผู้เจ้าไปฮอดสีใดละมายังนั่งอ้าปากเปิง ดอกกระเจียวขาว ดอกบ่ได้ใหญ่เด้อพี่น้อง ดอกกระเจียวขาว ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อหั้น บ่ได้สับเอาดอก อันนี้ต้นมัน อันนี้ดอกตะปัดตะเป็ด ดอกกระเจียวขาว ดอกงามๆ ฮู้ดอกหยังพี่น้อง คล้ายๆ กกหว่าน แต่ว่ามันอยู่ในป่า อยู่แบบหว่านป่าบ่จั่งใด หาวนไปเวียนมาวนเช้าเลยพี่น้อง เออ แล้วก็เมือเลาะเมือเลย แล้วมันเฮ็ดน้อยหนึ่งนะกะตาก็สิได้เอาไปเฮ็ดกินแล้วพี่น้องเอ้ย คุมื้อนี่บางทีบ่อนมันเคยออกหลายๆ ก็เป็นเขาเจ้าตัดไม้ทางป่ามันแปนแล้วมันก็บ่ออก มันก็เหลือหน่อยลงเนาะ คือแบบสิมันเป็นไฮ่นาเบิดแบบ ดอนซุมข่อยหาก็บ่ได้แม่นโคกกว้างๆ ดอก ดอนกระเจาะกระแจะ วนไปเวียนมาแต่ละมื้อ ก็คนก็หาหลายกว่าเห็ดปวกอีก มันคือกันนี่บ่อนก็จะเอาเห็ดมันบ่แปนมัน ก็สิได้หลายเติบเอาแตกแตนปานนี้เนาะ พู้น นี่เห็นได้ เบิ่งเห็ดเผิ้งอะไรเนี่ย น่าจะกินได้อยู่ เอ้า ได้ใส่ละ ผู้พี่น้องสองดอก ดอกหนึ่งหรือสองดอก ขี้สีคือใบตองนี่ล่ะ ไปทางใดก็เห็นแต่บ่อนก็จะเอาเห็ดปวกแตกแตนแล่นมั่งเบิด คือบางคนหาได้หลายแฮงนะ ซุมข่อยยังธรรมดาเลยพี่น้อง บางคนนะนักล่าเห็ด อันเซียนเห็ดนะ เขาได้หลายแฮง เขาพ้อเท่าใดหมู่ มีแต่หมู่ใหญ่ๆ ฮะ เห็ดเผิ้งอันนี้ กินได้บ่ เดี๋ยวสิไปให้เบิ่ง เบิ่งพี่น้องบ่อนนี่ บ่แม่นได้เต็มกระต่า เพราะว่าบ่อนเดียวนี่ อ๋อ
เต็มเลย เห็นออกดกเลยดีนะคะ
เบิ่งพี่น้อง เวิ้งว้างตั้งแต่ผู้ หกบ่หกจนแปนก็จะเอาเห็ดผู้ เขาเอาคักเอาแน่อะไรนี่ เวิ้งว้างบักใหญ่ยังเป็นกระต่าเลยนี่ เขาก็จะเอาแต่ละปีมันบ่ได้น้อยๆเลยนี่
5 โลอีนายนี่ เอาปีนะ
บางคนได้หลายล้านเลยได้เงินขายเห็ด อ๋อ หกบ่หกจนแปนเออเติด คือสิม่วนคักเอาวันเดียวนี่นะ นี่ก็ยอดผักกระเดาอ่อน เอาโลดมาไว้ลวกกินกับหั่นกับนี่ กกตัวใหญ่มันทุกคน
เห็ดปวก เห็ดปวก เอาด้านปวกใหญ่
โอ้ มันได้ยอดอ่อนมัน
โอ้ย
ยอดผักกระเดา ลวกกินกับอันนะ ลาบงัวหรือว่าป่นอิหยัง
โอ้ เข้ากันแท้ๆนี่
เออ
หอมแซ่บ
งามนี่เขาก็ดอกมันบ่ได้กินใบอ่อนหวาน คือกัน แซ่บคือกัน
หอม หอมใบมัน
เออ นี่พี่น้อง เห็ดก็ได้น้อยหนึ่งโมงเดียวนั่นแหละ มื้ออื่นคือสิบ่ได้ไปหาเห็ดดอกพี่น้อง มันบานเบิดแล้วเนาะ อย่างกับคนก็หากระดอกกระเดี้ย คือสิบ่มีเหลือดอกเนาะ มื้ออื่นสิเข้าป่าหาหน่อไม้ ป่ะ เมือสิบอก ได้ผักกระเดา ได้เห็ด พอแกงหน่อยหนึ่งนี่ละ ติแต่บ่มาฮอดเที่ยง มิวกี้ก็มากลิ้นแต่ได้เห็ดเด้พี่น้อง เห็ดข่อยน้อยหนึ่ง พอได้แกงหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิอันเก็บผักติ้วมานำ แล้วก็เก็บผักอีตู่มานำมื้อแลง เดี๋ยวสิขูดตีนล้างเมือมื้อแลงจั่งแกงเลยเนาะ ก็คือสิบ่ได้ไปหาแล้วบัดนี้ หาฮอบเบิดแล้ว มันบ่ค่อยมีแล้ว ก็จะหาเอาวุ่นวายเบิดแล้ว แล้วก็มื้ออื่นก็สิไปหาแนวอื่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาขูดล้างไว้ว่างๆจักหน่อยก่อนเนาะ เอากับเมนูเห็ดปวกอันนี้ต้มพี่น้อง บ่ได้แกง เพราะว่าเช้านี้แกง ตัวแกงเช้านี้เหลือน้อยหนึ่ง เห็ดปวกผสมเห็ดแนวอื่นเนาะ นี่ตัวข่อยหามาเมื่อกี้นี่แหละ ต้มใส่เกลือแป้งนัวแบบแซ่บดีเลยพี่น้องเอ้ย เท่าแต่บ่ได้ใส่หมากพริกปลาแดกนะ ทางนี้กำลังขูดอยู่ มือใหม่บ่ได้แล้ว ได้เบิดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่นะแม่พลอยไซเพิ่นแบ่งไว้ให้แม่พี่เจแล้วก็สาวแพน เผื่อเพิ่นจะปิ้ง ตัวนี้เพิ่นชิ้นหนึ่ง โอเคพี่น้องเอ้ย หากินข้าวกินน้ำก่อน หิวข้าวแล้ว ไปแล้ว คลิปนี้ก็ได้ หาเห็ดก็หาสองมื้อ วานนี้กับมื้อนี้เนาะ ก็บ่มีแล้วบัดนี้ เพราะว่าไปเลาะเมื่อกี้นี่ก็ได้น้อยหนึ่ง แห้งโค เขาเอาเบิดแล้ว บ่มีบ่อนออก บ่อนเดียวนะ 10 20 คนกวาดเนาะ <laughs> ดินมันก็เริ่มแห้งแล้ว ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ
กวาดมึงกวาดไหม